ไปกันเลย ตีนตะขาบรถถังเสียหาย ข้าศึกยิงโดนรางบรรจุกระสุน เสร็จกันทุกคนหนีเร็ว ข้าศึกทำลายตีนตะขาบรถถังเราไปไหนไม่ได้ ตีนตะขาบถูกยิง เราขยับไม่ได้ เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
นะฮะ คุณไอรอนบูม ไอ้ เนี่ยคุณไอรอนไอรอนบูมเงือบไปจังหวะตะกี้เนี่ยโอ้โดนลุมสองหนึ่งสามหนึ่งนะ เออฮะ นี่ครับ โอ้โห โอเคนะครับขออภัยด้วยนะตะกี้พอดีโทรศัพท์มาก็เลยปิดไมค์แล้วแล้วก็เลยลืมไปเลยขออภัยจริงๆนะนี่ครับขออภัยมากนะวันนี้เงียบไปหน่อยนะมันการอ่านเกมแรกนะแล้วแกบุกหนักมากครับตอนนี้เนี่ยข้างบนนะครับนี่ฮะ โอ้มาสามมาสี่คันครับลุมล้อมนะครับ
ตีนตะขาบเราถูกยิง
อืม
ข้าศึกทำลายตีนตะขาบรถถัง
แล้วตีได้ขาบโดนยิงไปแล้วนะครับ
เราไปไหนไม่ได้
โอ้โหฮะ ออมมาข้างหลังครับนี่โอ้โหแล้วโดนยิงเงือบอีกแล้วเนี่ย สามหนึ่งครับตอนนี้โดนลุมบ้าง ไอ เอส หกครับ RTA ตะกี้ทางด้านทีมอ่าสกอร์เปียนโดนลุมครับตอนนี้เปลี่ยนมาโดนลุมมันบ้างแล้วแล้วอ้อมมายิงข้างหลังจังหวะนี้นะครับ นี่ฮะโอ้โดนอีกแล้วนะครับ โดนครับ อุ้ยเงือบครับ ไอ เอส หกครับโดนลุมยิงครับแล้วไป cap ฐานครับตอนนี้นี่ฮะนี่ฮะ หนึ่งคันอยู่ตรงนี้โอ้ยมันมวยรุ่นใหญ่ครับวันนี้นะครับโอ้ยมาแล้ว RTA คันเล็กนะรถถัง tier สองเจอกับทางด้าน tier เจ็ดครับ แต่เป็นอาร์มันตี้มาวัดกับทางด้านไอ้เจ้าคันเล็กคันนี้โอ้โดนยิงอย่างนี้โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยครับโอ้ลุนลุมจะมาสองหนึ่งครับตอนนี้สามหนึ่งครับ โอ้อายลายลำบากแล้วครับ นะฮะ นี่ครับโอ้โหรถยิงสองหนึ่งสามหนึ่งครับ ลำบากมากครับโอ้โหรถยิงสองหนึ่งครับรถคันเล็กมา tier หนึ่ง tier สองเจอ tier เจ็ดครับ tier หนึ่ง tier สองเจอ tier เจ็ดครับโอ้แต่มันยิงจะเข้าไหมเนี่ยเหลือคันเดียวเนี่ยโอ้โหแกใจคอแกทำด้วยอะไรครับ นะฮะ จิตใจแกทำด้วยอะไรครับโดนลุมยิงสองคันสามคันครับ เออ นะฮะโดนลุมยิงสองคันสามคันแล้วก็ ถอยมาครับนี่ครับเงือบครับโดนสองคันสามคันนะโอ้แล้วโดนยิงเป็นชุดๆครับโอ้เลือดไหลเป็นน้ำเลยครับ แล้วเพื่อนแกอยู่ไหนเนี่ย มาลุมสกรรมแล้วคันเล็กมากันหมดแล้วแล้วก็นี่ครับ กำลังจะตายนะฮะเออ โอ้โหโอ้ยแล้วก็เรียบร้อยไปครับ โอ้โหนี่ฮะ ยังไม่ตายครับโอ้ยโดนสามสี่หนึ่งผมว่าพี่แกได้เหรียญแล้ว จี ดับเบิลยู Tiger เนี่ยผมว่าแกได้เหรียญเหรียญถึกอ่ะเออมันชื่ออะไรนะเหรียญรอดตายหรือสปาร์ตันปะใช่ไหมไม่แน่ใจว่าชื่อเหรียญสปาร์ต้าป่ะนะครับเนี่ยฮะโอเคนะฮะ ก็ผมลืมเปิดไมค์นะขออภัยด้วยเมื่อกี้มันมีโทรศัพท์มานะเรียบร้อย อาร์ ที เอ ชนะไปนะครับ ผมมอบเหรียญสปาร์ต้าให้แกเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะเออนะครับ โอเคครับ โอเคนะฮะ โอเคขอบคุณครับเจอกันพรุ่งนี้นะ ก็ ก็จะบอกว่าขออภัยนะฮะ เออ นะฮะขออภัยจริงๆนะครับ ลืมนะกี้พอดีโทรศัพท์มาผมก็รับโทรศัพท์แล้วก็พอดีมันก็แข็งเลยไงผมก็ลืมนะขออภัยจริงๆนะเพราะอย่างเกมมันมี delay ถึงสองนาทีนะการพิมพ์ในช่องแชทก็ผมจะรู้ตัวเนี่ย นะครับก็อีกสองนาทีไงคือคือว่ามันไม่ real time ไหมครับต้องขออภัยจริงๆนะแมวน้ำชนะนะครับ อ่ะ อัปเดตให้นะ โอเคนะฮะก็เสียงคงจะมาแหละนะขออภัยจริงๆครับเออเงือบไปเลยนะ จะร้องไห้อายเขินนะฮะเอาวิกมาปิดหัวได้ไหมเนี่ย นะ ขออภัยเลยขอไปละ ลืม โอเคจบละจบละจบละก็อัปเดตการแข่งขันนะครับสำหรับวันนี้นะเรามาดูผลการแข่งขันกันดีฝ่านะครับอืม นี่นะ นี่นะครับ โอเค อ่า ที เอช เค เค Rocket Star แพ้ อาร์ ที เอ อี ไปสองต่อศูนย์เกมนะคู่แรก ส่วนคู่ที่สองนะครับ Black Scorpion แพ้ อาร์ ที เอ แมวน้ำไปสองต่อหนึ่งเกมนะครับสำหรับวันนี้พรุ่งนี้มีการแข่งขันเริ่มตั้งแต่ สองทุ่มนะครับเป็นต้นไปซึ่งจะเป็นการแข่งขันระหว่างทีม นะครับทีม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 อะไรเอ่ยนะขออนุญาตดูก่อน นะ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะ พรุ่งนี้นะครับ อาร์ ที เอ อี นะครับทีมที่ ชนะไปในเกมแรกนะเจอกับทางด้าน Black Scorpion นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะ อาร์ ที เอ นะเจอกับทางด้านทีม อาร์ ที เอ แมวน้ำนะครับ โอเค ตอนนี้ผมลืมไปเลยผมจะพูดอะไร เออ นะ โอเควันนี้ขอบคุณมากขอขอบคุณทีมแข่งทั้งสี่ทีมนะแล้วก็ขอบคุณช่องแชทที่ ช่วยช่วยผมหลายเรื่องแล้วกันนะฮะช่วยเตือนเรื่องนั้นเตือนเรื่องนี้เนาะแล้วขอบคุณคนที่ดูอยู่นะครับขอบคุณทางด้านของ wargaming dot net นะครับขอบคุณ World of Tanks tgpl ขอบคุณวิกดีจากพี่บีนะขอบคุณแว่นตาที่ให้ผมเท่ๆนะขอบคุณ ที่วาง iPhone นะฮะจากลูซ่านะขอบคุณหูฟังจาก ที ที Esport นะขอบคุณเมาส์และคีย์บอร์ดจาก ที ที เหมือนกันนะเออเอาโลโก้ ที ที มาก่อนนะขอบคุณเคสจาก ที ที นะโอเคมีอะไรขอบคุณทีวีจากไอ้นี่เขาไม่ได้สนับสนุนเรานะเออโอเคตามนั้น อืมโอเค เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับผม ก็พบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะขอไปจูนสมองก่อนนะรู้สึกจะ เงียบๆแล้วโอเค ก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม